เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเรื่องเล็กนิดเดียวถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่บานปลายได้แบบไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องราวดีๆ กลายเป็นร้าย แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไง แล้วไอ้ตัวการที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ บอกใบ้ให้นิดนึงครับว่า บางทีคำตอบมันอาจจะอยู่ในตัวเรานี่แหละ วันนี้เราจะไปหาคำตอบนี้กัน ผ่านเรื่องเล่าของชายสองคนครับ คนแรกเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่ปล่อยให้ความโกรธมันนำทางชีวิตไปเลย ส่วนอีกคนหนึ่งอืม เหมือนคนที่ติดอยู่ในโลกสวยที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ทั้งคู่เนี่ยแหละครับ คือตัวแทนของกับดักทางความคิดที่มันทำลายชีวิตเราได้แบบไม่รู้ตัวเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย เรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่ง วันที่อนาคตทั้งชีวิตของเขาถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่ธรรมดามาก คือแค่ข้าวชามเดียวที่แม่ของเขาทำหก แต่ต้องเข้าใจว่าชายหนุ่มคนนี้กำลังเครียดจัดๆเลยไงครับ ไอ้ข้าวชามเดียวนี่แหละ มันเลยเหมือนฟางเส้นสุดท้าย แล้วเขาก็ระเบิดอารมณ์ออกมาแบบเต็มที่เลย แล้วความโกรธแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับ มันจุดชนวนหายนะแบบโดมิโนเลย จากข้าวหกกลายเป็นความโกรธ พอโกรธปุ๊บ ก็เดินกระทืบเท้าออกจากบ้าน อ้าว ลืมเงิน ต้องกลับไปเอาเงินใหม่ ผลคืออะไรครับ ตกเรือสิครับ แล้วพอตกเรือก็ไปพานใส่คนแจวเรืออีก สุดท้ายก็ไปสอบไม่ทัน พลาดโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คือด้วยความโกรธ ความสิ้นหวังที่มันอัดแน่นอยู่ในใจ เขาเดินเข้าป่าไปเลย แล้วก็ยิงธนูขึ้นฟ้าแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรทั้งนั้น และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหม่ ที่ทำให้ชีวิตเขาต้องพลิกผันไปเป็นผู้หลบหนี เอาละครับ พักเรื่องของชายขี้โมโหไว้ก่อน เรามาดูอีกคนหนึ่งกันบ้าง คนนี้ตรงกันข้ามเลยครับ เขาหลงอยู่ในโลกของการคิดบวกที่มันผิดที่ผิดทาง จนสุดท้ายก็นำไปสู่หายนะเหมือนกัน ลองนึกภาพตามนะครับ เขาไปเจอพ่อค้าที่กำลังจะเจ๊ง แล้วก็ให้คำแนะนำว่า โอ้โห ขายของไม่ได้เหรอ ดีเลยจะได้พักไม่ต้องเหนื่อย <laughs> คือเป็นการมองโลกในแง่ดีที่เอ่อไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริง ๆ และผลลัพธ์มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะครับ ร้านก็เจ๊งสิครับ เพราะการหลอกตัวเองว่าทุกอย่างโอเค มันไม่ได้ทำให้ปัญหาจริง ๆ หายไปซะหน่อย ยังยังไม่พอครับ เขายังใช้ตรรกะเดิมๆเนี่ย กับชาวไร่ที่พืชผลโดนนกกินจนจะหมดตัวอยู่แล้ว ไปบอกเขาว่า เฮ้ย เยี่ยมไปเลย นี่เท่ากับว่าท่านกำลังทำบุญให้สัตว์โลกที่หิวโหยนะเนี่ย ก็แน่นอนครับ ชาวไร่ก็สูญเสียผลผลิตทั้งหมดไป นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของพลังทำลายล้างจากการหลอกตัวเอง มันน่ากลัวแบบนี้นี่เอง ทีนี้พอชีวิตมันมาถึงทางตัน ชายสองคนนี้ก็ทำในสิ่งที่คล้ายๆกันครับ คือเดินทางไปขอคำปรึกษาจากปรมาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่บนยอดเขา ท่านนักพรตเฉินกุยเซียง และท่านนักพรตก็ให้คำสอนที่ฟังดูเป็นปรัชญามากๆเลยครับ เคราะห์กรรมอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เรื่องบังเอิญก็อาจจะไม่ใช่เคราะห์กรรม เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องเลย ท่านนักพรตได้ชี้ให้เห็นถึงเส้นบางๆ ที่มันคั่นอยู่ระหว่าง การคิดบวกแบบที่ใช่ กับการหลอกตัวเองที่มันอันตรายสุดๆ ซึ่งนี่แหละคือกุญแจที่จะไขทุกปัญหาเลย ไอ้กับดักที่ชายคนที่สองตกลงไปเนี่ย มันก็คือการหลอกตัวเองนี่แหละครับ คือการสร้างโลกสวยๆขึ้นมา เพื่อจะได้ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเจอปัญหา แต่สุดท้ายแล้วไงครับ มันมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก ท่านนักพรตก็เลยอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่า ถ้าเป็นการหลอกตัวเองเนี่ย พื้นฐานของมันคือการปฏิเสธความจริง เป้าหมายคือแค่หนีปัญหาไปวันๆ ให้ตัวเองรู้สึกดีแป๊บๆ ผลลัพธ์ก็คือปัญหามันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นการคิดบวกที่สร้างสรรค์ล่ะ มันจะเริ่มจากการยอมรับความจริงก่อนเลยครับ เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาจริง ๆ และผลลัพธ์คือปัญหามันก็ถูกแก้ไขได้ในที่สุด ท่านเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะครับ ท่านบอกว่าปัญหาเนี่ยมันก็เหมือนผลไม้รสเปรี้ยว เราจะไปหลอกตัวเองว่าโอ๊ยมันหวานจัง ไม่ได้หรอก สิ่งที่ต้องทำคือยอมรับว่ามันเปรี้ยว แล้วไปหาน้ำจิ้มแซ่บๆมาจิ้มให้มันอร่อยขึ้น นี่แหละครับคือการแก้ปัญหาที่อยู่บนโลกของความจริง แล้วบทเรียนทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะช่วยชายทั้งสองคนได้ยังไง แล้วบทเรียนสุดท้ายที่พวกเขาได้เรียนรู้ร่วมกันมันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันต่อเลยครับ และในที่สุดทั้งสองคนก็เข้าใจความจริงครับ ว่าหายนะของชายขี้โมโหเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากข้าวที่หกเลยแม้แต่น้อย แต่มันเกิดจากการตอบสนองของเขาเอง ส่วนความล้มเหลวของชายที่คิดบวกแบบผิดๆ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับโชคร้ายอะไรเลย แต่เกิดจากการที่เขาไม่ลงมือทำอะไรเลย ทั้งคู่ได้เรียนรู้บทเรียนเดียวกันค่ะว่า เหตุการณ์ภายนอกทั้งหมดมันเป็นแค่ตัวกระตุ้นเท่านั้นเอง แล้วชายหนุ่มคนแรกก็พูดประโยคที่ทรงพลังมากออกมาครับ เขาบอกว่าแม่ของข้าก็แค่ทำชามข้าวหกเท่านั้นแหละ แต่ที่เหลือทั้งหมดข้าทำลายมันด้วยตัวของข้าเอง โห พอคิดได้แบบนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ซึ่งบทเรียนนี้มันสำคัญกับพวกเราทุกคนมากๆเลยนะครับ คือในชีวิตเราเนี่ยเราอาจจะควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้หรอก แต่สิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้เสมอ ก็คือการตอบสนองของเราต่อสิ่งนั้น เรื่องที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้เสมอในชีวิต คำถามก็คือ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะเลือกตอบสนองต่อมันยังไง จะใช้อารมณ์นำทางหรือจะใช้ปัญญาในการรับมือ คำตอบสุดท้ายก็อยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ